โอ้ยลูกค้าช่วงนี้เมมเต็มอ่ะ เซ็งว่ะ เป็นวิดีโอต่อจากเมื่อกี้นะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ถึงตรงไหน ยังไม่ได้ขยับตัวเลย ไม่ใช่ เนี่ยนะเมื่อกี้ สุดท้ายกำลังยัด
ของแบบ
เห็นปะ กำลังยัด bubble
อะไร
เอ้ยไม่ใช่ bubble กำลังยัดไอ้ก้อนขาวๆอย่างนี้ เห็นปะ
ที่จริงมันไม่ได้ปกป้องอะไรได้เท่าไหร่
ก็ยังนั่งค้างอยู่อย่างนี้
เราก็อยากใส่เข้าไปอ่ะ
แพ็คต่อแล้วนะนี่เนี่ย นี่เห็นปะ
นิดนึง
มันตัดไป
เออขยำขยำเนี่ย ขยำแล้วดูมันเป็นก้อนโตๆเลยอะ
เมื่อกี้กำลังขยำไอ้สีขาวๆข้างในอยู่เลย เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมันตัด เห็นปะมันตัดไปก็คือยังนั่งค้างอยู่อย่างนี้ เมื่อกี้แพ็คเสร็จแล้วแพ็คต่อนะ ก็คือไอ้ขาวๆเนี้ย คิดว่าไม่ได้ช่วยอะไรแต่ก็ขยำนิดนึง เผื่อช่วย แล้วก็ใส่นี้เข้าไป ชอบชอบชอบนี่ สวยงาม เดี๋ยวรอเราแป๊บหนึ่ง แล้วเราจะใส่แบบพวกเนี้ย ใส่เข้าไป เพราะว่าแบบว่าถ้ามันเป็นก้อนอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบช่วยนิดนึงนะมันเด้ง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 อ่ะ ช่วงนี้แพ็คของเราต้องระวังเมมเต็มนะโทรศัพท์เรา เมมเต็มว่ะ ไม่เข้าใจเลยอะ เมมเต็มแล้วมันกำลังอัดวิดีโออยู่แล้วมันแบบ มันจะเด้งออกไง เมื่อกี้ลืมให้ดู ว่าเวลาที่บันทึกวิดีโอนี่ตอนนี้ 8:33 นะ เวลาที่บันทึกวิดีโอแล้วถูกตัดไปเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ นี่ มองเห็นปะ มองเหมือนมองไม่เห็นเลยอะ มองเห็นไหมเอ่ย กี่โมง ตรงนี้มันเขียนว่า 8:16 อะ 8:16 8:16 แล้วก็เราบันทึกวิดีโอมันหมดกี่นาที นี่ ตรงนี้นะ มันจะมีตรงนี้ 8:16 กับ 14 นาทีก็เป็น 8:30 แล้วตอนนี้ 8:34 เห็นปะ คือยังไม่ทันลุกไปไหนเลย 8:33 8:34 เมื่อกี้ อยู่ตรงเนี้ย กำลังบอกว่า เฮ้ย เมมหมด ทำไงดีเนี่ย คือเราแพ็คนานนะ เรา พูดไปด้วย อัดวิดีโอไปด้วย เราก็ถ่ายให้ลูกค้าดูด้วย อันนี้ตัดเพราะว่ามันยาวแล้วมันรุงรังนะ มันจะน่ารำคาญอะ ตัดก่อน เฮ้ย นี่ โอ้ มันฟูนุ่มมากเลย เห็นปะ ดู work อะ คือในกล่องอะมี bubble แล้วนะ ไม่ต้องกลัว เรามีเรียบร้อยแล้ว แชะ เฮ้ยดีว่ะ นี่ใช้ดี เยี่ยม เอาละค่ะ มาค่ะ ถึงขั้นตอนการปิดลังแล้วค่ะ สักที อ๋อสำหรับเฟอร์บี้บางรุ่นเราก็รับซ่อมด้วยนะ บางรุ่นเท่านั้น รับทำความสะอาด รับอะไรอีกอะ รับเปลี่ยนนิสัยบางรุ่นนะ สวยงามป่ะ พอใช้ได้ใช่ป่ะ ต่อไปเราก็แปะสติกเกอร์รางแตกเนาะ เดี๋ยวก่อนระวังแตกแปะสติกเกอร์นี้ก่อน สติกเกอร์เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์เฉพาะ ให้รู้ว่าไม่มีใครแกะสินค้าเรา คืออันนี้กล่องใหญ่น้ำหนักลังต้องเยอะแน่เลยอะ โหหนักหนักมากลูกค้ากล่องเคอรี่มันหนา มันเป็นน่าจะลัง3ชั้นนี่แหละแต่หนามากลูกค้า หนาแบบหนามาก อันนี้เราจะแปะทุกรอยที่มีการจะแกะนะลูกค้า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอันนี้มันแกะได้ แป๊บนึงนะขอเลือกก่อน ขอเลือกมุมก่อน อันนี้แบบเหนียวอะ มีดไปไหนวะ อยู่คนเดียวแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยมีดไปไหนอะไรไปไหนประสาทเนาะ <laughs> ไม่มีใครมาแย่งของแต่หาของไม่เจอ มีดไปไหน แปะทุกมุมเพื่อความสบายใจของเรา ว่าไม่มีใครมาแกะของเรา แบบนี้ อะ ไม่มีใครมาแกะ ต่อไป นะ สติกเกอร์นี้โคตรเหนียวอะติดนิ้วติดอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเราจะมีสติกเกอร์ระวังแตกนะลูกค้า ระวังแตก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเขียนอีกนะอย่าโยน อะไรแบบ มีรายละเอียดอีกเยอะ เราจะเขียนอีก หมดแล้วนะ ไม่รู้จะแปะหน้าไหนละหมด โอเคแล้วตามนี้นะ ก็คือเดี๋ยวมีเขียนอีก ตามนี้จ้า หนักเหมือนกันนะหนักมาก